หน่อไม้ต้มนะคะ
หน่อไม้ต้มปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ แกงป่า ปลาทูเค็มทอด อันนี้สะเดาลวกกินกับแกงป่าค่ะ
อร่อย อร่อยมาก มาเร็ว
ดูข้าว ทำไมคะ
อื้อหือ อืม
ใครเนี่ยจะกินเนี่ยอ่ะ
โอ้โห
เอามาให้ถึงขนาด ตาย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 
น่านเบเบ้มาแล้ว ขาประจำ
ระวังระวังเจ็บเข่านะเบ้กินหน่อไม้อะ
เบเบ้เป็นขาประจำ
หน่อไม้เจ็บเข่านะ
กินด้วยคนครับ เบเบ้อยากกินปลาร้าสับนั่นเอง
ไปดูป้ากินอันนั้นนะ อร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะผัด
ผัดสะเดาอะเหรอ
<coughs> ไม่ใช่จะผัดหนูให้ป้ากินกับสะเดา
ดี มันบ่แม่นแนว
ใช่
เป็นไงอะชักไหม
ใช่ไหม
ขมไหม
ผมไหม
ยังไม่ได้กินเลย
กินไปแล้ว
อืม นี่ไง ไม่ขม
ไม่ขมเหรอ
แสดงว่าไม่ขม
สะเดามัน ไม่กินหรอก
อ้าว
อ้าวจริงเหรอ
อืม
ก็แมรี่เธอก็เหมาไป
มันมันต้นเดียวกันกับที่เอามาครั้งแรกนะเจ้าเดียวกัน
มันโกหก
อืม
มันเหรอ
ไม่ขมเลยสักนิดหนึ่ง
มันอยู่มันขมมันขมน้อย
มันมันโกหกหรือว่าป้าโกหกเนาะนี่เนาะ
อืม มันเดิมไหมเนี่ย ไม่เหมือน ไม่ขมเลย
มันขมน้อย
ไม่ขมเลย
มันขมน้อยมันไม่ได้ขมมากเหมือนเขานะ
นี่แหละเขาเรียกว่าไม่ขม
สะเดาเนี่ยจริงแล้วมันน่ากินมากเลยนะแต่กินไม่ได้อะมันขมติดฟัน
หวานไม่ขมจริงด้วย
อืม
มันเหี่ยวมั้ง
ขมเลยเต๊ะๆอ่ะ เนี่ย
มันเหี่ยวมั้ง
เอองั้นจะต้องไปหาปลาทูมาตำน้ำพริกกินก่อนทั้งนั้นน่ะ อยากกินเหมือนกัน